สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาเรียนกันคาบที่สามแล้วนะครับ ในเรื่องของ แนวคิดเชิงคำนวณนะครับ แล้ววันนี้ก็จะเป็นทักษะสุดท้ายคือทักษะที่สี่นะครับ ก็คือทักษะแนวคิดเชิงนามธรรม หรือภาษาอังกฤษว่า abstraction นั่นเองนะครับ ซึ่งแนวคิดเชิงนามธรรมนี้นะครับ ก็จะเป็นทักษะที่นักเรียนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ แต่นักเรียนอาจจะมองไม่เห็นนั่นเองนะครับถ้านักเรียนฝึกทักษะแนวคิดเชิงนามธรรมหรือ abstraction เนี่ยนะครับให้ชำนาญมากยิ่งขึ้นนะครับ นักเรียนจะพบว่าปัญหาต่างๆที่นักเรียนเจออยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในห้องเรียนหรือในชีวิตประจำวันที่บ้านนะครับ หรือกับเพื่อนกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยที่เกิดปัญหาที่เราต้องแก้เนี่ยตลอดทุกๆวันเนี่ยจะสามารถแก้ได้ง่ายขึ้น แก้ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ทักษะแนวคิดเชิงนามธรรมหรือ abstraction เป็นยังไงล่ะครับง่ายๆเลยครับ ถ้านักเรียนมีทักษะนี้นะครับ นักเรียนจะสามารถคัดแยกนะครับ ข้อมูลที่จำเป็นออกจากรายละเอียดที่ไม่จำเป็นได้นะครับ นักเรียนทราบใช่ไหมครับว่ารอบตัวเราเนี่ยมีข้อมูลเยอะแยะไปหมดเลย มองไปทางไหนก็มีแต่ข้อมูล ตอนนี้ที่นักเรียนนั่งฟังครูอยู่เนี่ยนะครับ ก็มีแต่ข้อมูลนะครับ มองลงไปข้างล่างก็เห็นโต๊ะเก้าอี้ มองลงไปข้างซ้ายก็เห็นหน้าต่าง มองไปข้างขวาก็เห็นประตู ล้วนแล้วจะเป็นข้อมูลรอบตัวเราถูกไหมครับโดยเฉพาะตัวนักเรียนเองก็มีข้อมูลอยู่กับตัวถูกไหมครับ เป็นข้อมูลชื่อ นามสกุล อายุ บ้านเลขที่ต่างๆ ถูกไหมครับ มีข้อมูลเยอะแยะไปหมดเลย แม้กระทั่งที่นักเรียนเนี่ยฟังครูอยู่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลเช่นกัน ข้อมูลอะไรครับ ข้อมูลเสียงไงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลเนี่ยมีอยู่รอบตัวนักเรียนไปหมด แต่ถ้าเกิดปัญหาสักหนึ่งปัญหา หรือถ้าเกิดเจอสิ่งที่นักเรียนสนใจสักหนึ่งสิ่งเนี่ยนักเรียนจะใช้ข้อมูลทั้งหมดรอบตัวเองเนี่ยมาแก้ปัญหา โอ้โห แน่นอนเลยว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยกว่าปัญหาจะถูกแก้เนี่ยใช้เวลาเยอะมากถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแนวคิดเชิงนามธรรมหรือ abstraction เนี่ยก็คือการคัดแยกเฉพาะข้อมูลที่จำเป็นเท่านั้นครับนักเรียนนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้ข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่รอบตัวเรานะครับมาแก้ปัญหา เพราะนั้นต้องฝึกทักษะนี้แล้วนักเรียนเนี่ยจะสามารถแก้ปัญหาได้อย่างกระชับฉับไวและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับในห้องเรียนของนักเรียนเนี่ยยกตัวอย่างเช่นในวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยนักเรียนก็เจอทักษะนี้แล้วเช่นกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในเรื่องของวงจรไฟฟ้าหรือการเคลื่อนที่นะครับ ตามที่นักเรียนเห็นอยู่บนสไลด์ตอนนี้นะครับ นักเรียนจะเห็นว่าการต่อวงจรไฟฟ้าเนี่ย ก็จะมีหลอดไฟถูกไหมครับ หลอดไฟก็จะมีหลายแบบมากเลย แบบกลมแบบขด แบบเป็นหลอดตะเกียบต่างๆ ถูกไหมครับ ที่นักเรียนเคยทดลองทดลองในวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ทดสอบการใช้งานวงจรไฟฟ้านะครับ หรือแม้กระทั่งทดลองเล่นที่บ้านก็แล้วแต่นะครับ มีถ่าน มีสายไฟ นะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับยิ่งถ้าเราต้องการต่อทั้งแบบอนุกรมแบบขนานหลายๆแบบซับซ้อนกันเนี่ยก็ยิ่งต้องมีอุปกรณ์เยอะแยะนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้านักเรียนลองมองสิ่งที่เป็นข้อมูลที่จำเป็นเท่านั้นเนี่ยว่ารูปแบบหรือ การใช้งานของ ระบบนะครับวงจรไฟฟ้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการรู้แค่ข้อมูลตรงไหนกันแน่นะครับจึงจะครบถ้วนก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะออกแบบมาได้เป็นแบบจำลองอย่างเช่นด้านขวามือเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่ารูปการต่อวงจรไฟฟ้าทางด้านซ้ายมือที่มีหลอดไฟที่มีฐานมีสายไฟต่างๆกับรูปแบบจำลองทางด้านขวามือเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับเป็นการทำงานเหมือนกันเลยนะครับแต่ทางขวามือเนี่ยถือว่าเป็นแบบจำลองของวงจรไฟฟ้าที่ลดรูปลงมาแล้วเอาเฉพาะข้อมูลที่จำเป็นเอาเฉพาะสัญลักษณ์ที่จำเป็นที่จะทำให้เราเข้าใจว่าวงจรไฟฟ้าทำงานยังไงเท่านั้นเองนะครับและนั่นก็เป็นตัวอย่างของทักษะการคิดเชิงนามธรรมหรือ abstraction นะครับอีกตัวอย่างหนึ่งครับนักเรียนนักเรียนเคยเห็นรอกไหมครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเคยพูดกันนิดนึงเรื่องระบบรอกใช่ไหมครับที่เราเปรียบเทียบกับ ล้อจักรยานถูกไหมครับในสัปดาห์นี้รอกมาอีกแล้วนะครับนักเรียนเคยเห็นเวลาที่ ช่างก่อสร้างเขาต้องใช้ในการยกหรือแม้กระทั่งช่างทาสีที่เขาต้องขึ้นไปทาสีบนตึกสูงๆต้องมีการยกของเขาจะมีระบบรอกเข้ามาช่วยผ่อนแรงมาช่วยทดแรงถูกไหมครับนักเรียนจะเห็นว่ารูปซ้ายมือเนี่ยคือการใช้รอกนะครับในการที่จะช่วยยกของผ่อนแรงต่างๆทดแรงให้เราประหยัดแรงนะครับนะไม่เปลืองแรงนะครับแต่ก็จะมีส่วนประกอบเยอะแยะมากมายไปหมดเลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการใช้รอกเนี่ยก็จะสามารถลดรูปลงมาได้เอาเฉพาะข้อมูลที่จำเป็นเนี่ยจะทำได้อย่างแบบ เหมือนแบบจำลองทางด้านขวามือนะครับซึ่งจะมีแค่นั้นเองนะครับก็คือแรงที่ดึงนะครับมีตัวรอกนะครับแล้วก็มี วัตถุนะครับที่เป็นน้ำหนักเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปจากสถานการณ์จริงทางด้านซ้ายมือกับรูปที่เป็นแบบจำลองทางด้านขวามือจริงๆแล้วเนี่ยเปรียบเสมือนรูปเดียวกันเลยครับนะแต่เราใช้ทักษะ abstraction หรือการคิดเชิงนามธรรมเอาเฉพาะข้อมูลที่จำเป็นมาแสดงให้เห็นเท่านั้นก็จะได้ออกมาเป็นรูปแบบจำลองทางด้านขวามือครับนักเรียน เพราะฉะนั้นนักเรียนเห็นไปสองตัวอย่างแล้วนะครับทั้งรูปแบบของ วงจรไฟฟ้าที่เรานำเสนอเฉพาะข้อมูลที่จำเป็นเท่านั้นเป็นรูปวงจรไฟฟ้าแบบง่ายๆแต่ก็ยังคงความสำคัญของการใช้งานของวงจรไฟฟ้าได้อย่างครบถ้วนอีกอันนึงคือรูปแบบของการใช้รอกนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีรายละเอียดเรื่องเครื่องจักรเรื่องเหล็กต่างๆซี่ไม้ต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องแต่เอาเฉพาะการทำงานข้อมูลที่จำเป็นของรอกเท่านั้นตามตัวอย่างสองแบบนี้นะครับนี่ก็ได้มาจากทักษะแนวคิดเชิงนามธรรมนั่นเองนะครับใช้เฉพาะข้อมูลที่จำเป็นก็ทราบแล้วว่ามันคืออะไรนะครับนักเรียนลองมาดูครับว่าอีกแบบหนึ่งนะครับยกตัวอย่างเช่นแผนที่ครับนักเรียนนักเรียนเคยเห็นแผนที่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นแผนที่รถไฟ แผนที่รถไฟฟ้านะครับหรือแผนที่การเดินทางต่างๆที่นักเรียนเคยเห็นไม่ว่าจะเป็นแผนที่การท่องเที่ยวไปตามที่ต่างๆก็ตามนะครับยกตัวอย่างตอนนี้ที่ครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะครับคือแผนที่รถไฟฟ้านั่นเองนะครับนักเรียนจะเห็นว่ามันมีสองลักษณะถูกไหมครับทางด้านซ้ายมือเนี่ยแผนที่รูปแบบที่หนึ่งเนี่ยจะมีรายละเอียดเยอะแยะไปหมดเลยมีเส้นทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเดินรถไฟฟ้าทางเดินรถยนต์สถานที่ต่างๆเช่นธนาคารเอ่ยร้านขายขนมก็ยังมีนะครับมีร้านสะดวกซื้อห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับก็อยู่บนแผนที่ทางด้านซ้ายมือแผนที่ที่หนึ่งด้วยเช่นกันนักเรียนจะเห็นรายละเอียดเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแม้กระทั่งซอยย่อยๆนะครับที่อยู่บริเวณทางเดินรถไฟฟ้านักเรียนก็เห็นถูกไหมครับยิ่งถ้าขยายออกมาเนี่ยจะยิ่งเห็นรายละเอียดเยอะมากขึ้นนะครับต่างกันกับทางด้านขวามือนะครับนักเรียนแผนที่ทางด้านขวามือเนี่ยนักเรียนจะเห็นเฉพาะเส้นทางการเดินรถไฟฟ้าถูกไหมครับจะเห็นเฉพาะว่าการเดินรถไฟฟ้าเนี่ยเส้นทางเนี้ย ไปทางไหนนะครับเริ่มต้นจากจุดไหนไปสู่ปลายทางที่จุดไหนแล้วระหว่างทางเนี่ยจอดที่สถานีไหนบ้างมีแค่ข้อมูลเท่าที่จำเป็นเท่านั้นในการเดินทางนะครับเพราะฉะนั้นแผนที่สองแผนที่นี้เป็นแผนที่การรถไฟฟ้าเหมือนกันแต่ว่ามีรายละเอียดแตกต่างกันมีข้อมูลที่แตกต่างกันนะครับถามว่าแล้วแผนที่ไหนดีกว่ากันล่ะจริงๆแล้วตอบยากนะครับนักเรียนถึงแม้ว่าแผนที่ทางด้านขวามือเนี่ยจะเป็นแผนที่ที่ใช้ทักษะแนวคิดเชิงนามธรรมนำเฉพาะข้อมูลที่จำเป็นมาแสดงบนแผนที่เท่านั้นแต่ก็ใช่ว่าจะเหมาะสมกับการใช้งานเสมอไปนะครับนักเรียนลองพิจารณาดูนะครับว่า แผนที่ทั้งสองแผนที่นี้นะครับอาจจะมีข้อดีแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับความเหมาะสมในการใช้งานนั่นเองนะครับนักเรียนลองดูนะครับว่าแผนที่แรกนะครับที่มีรายละเอียดนะครับก็อาจจะเหมาะสมกับการที่เราต้องการทราบรายละเอียดในบริเวณที่เกี่ยวข้องกับแผนที่รถไฟฟ้านั้นยกตัวอย่างเช่นถ้านักเรียนต้องการเดินทางตามรถไฟฟ้าเส้นทางตามแผนที่แบบที่หนึ่งเนี่ยนะครับที่มีรายละเอียดเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย นักเรียนอาจจะเห็นว่าเหมาะสมเพราะนักเรียนต้องการรู้ว่ามีร้านขายขนมอยู่ตรงไหนนะครับมีร้าน ขายเสื้อผ้าอยู่ตรงไหนมีห้างสรรพสินค้าใกล้สถานีรถไฟฟ้าหรือไม่มีถนนซอกซอยย่อยๆตรงไหนบ้างมีธนาคารตรงไหนบ้างมีตู้ เอ ที เอ็ม ตรงไหนบ้างให้เรากดเงินออกมาใช้ถูกไหมครับถ้านักเรียนต้องการทราบตำแหน่งและรายละเอียดแบบนั้นเนี่ยแผนที่แบบที่หนึ่งเนี่ยจะใช้งานได้ดีมาก ในขณะเดียวกันถ้านักเรียนคิดว่า นักเรียนต้องการดูแผนที่การรถไฟฟ้าเพราะว่านักเรียนต้องการเดินทางต้องการใช้ชีวิตประจำวันในการเดินทางแค่เท่านั้นต้องการรู้ว่ามีสถานีไหนบ้างเริ่มจากจุดไหนไปจุดไหนแล้วจะลงที่จุดไหนเนี่ยแผนที่แบบที่สองน่าจะเป็นแผนที่ที่เหมาะสมกว่าในการใช้งานของนักเรียนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นครับการคิดเชิงนามธรรมหรือ abstraction เนี่ย เป็นการ ใช้ข้อมูลเฉพาะที่จำเป็นก็จริงแต่เราก็ต้องดูด้วยว่าข้อมูลที่จำเป็นนั้นเนี่ย เพียงพอหรือเปล่าสำหรับการแก้ปัญหาหรือสำหรับการใช้งานของเรานะครับ มีอีกตัวอย่างหนึ่งครับนักเรียน ซึ่งตัวอย่างนี้น่าจะเป็นตัวอย่างที่นักเรียนชอบนะครับ เกมครับ นักเรียนเคยเล่นเกมถูกไหมครับนะแต่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบให้เราเล่นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องแสดงให้ท่านเห็นครับ ต้องใช้พฤติกรรมในการเล่นเกมแสดงให้ท่านเห็นว่าเราไม่ได้เล่นเกมไปแค่สนุกสนานอย่างเดียว เราเล่นเกมแล้วเราฝึกทักษะแนวคิดเชิงนามธรรมไปด้วยนะครับนักเรียนนะครับ ลองดูตัวอย่างเกมที่ครูเอามาให้ดูนะครับ เกมนี้ชื่อว่าเกม Pac-Man ครับนักเรียน นักเรียนบางคนเนี่ยเคยเล่น ครูก็เคยเล่นนะครับ เกมนี้มีมานานแล้วนะครับ แต่บางคนอาจจะไม่เคยเล่น ครูลองให้นักเรียนดูสถานการณ์นะครับ ว่าเกม Pac-Man เนี่ยลักษณะตัวละครเป็นยังไงนะครับ แล้วการเล่นของมันเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เราลองมาดูกันนะครับ อ่าละครับนั่นก็เป็นตัวอย่างของเกม Pac-Man นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ นักเรียนที่ไม่เคยเล่นเนี่ยจะได้เห็นตัวอย่างว่าเกมนี้ลักษณะของเกมเป็นยังไง ตัวละครเป็นยังไง และวิธีการเล่นคร่าวๆโดยสรุปเป็นยังไง ครูเลยตัดมาให้ดูหนึ่งนาทีนะครับ ทีนี้เราลองมาดูกันอีกทีสิครับว่าในเกม Pac-Man เนี้นะครับ มันมีรายละเอียดอะไรบ้างครับ ลองดูเริ่มต้นเกมนะครับ เราจะเห็นว่ามีลักษณะพื้นที่เหมือนเขาวงกตถูกไหมครับ แล้วเจ้าตัว Pac-Man เนี่ยพระเอกของเรื่องเนี่ยก็ต้อง ท่องไปในเขาวงกตนี้ถูกไหมครับไม่รู้ว่าจะไปเจอทางตันหรือเปล่าระหว่างเดินไปเนี่ยก็ต้องเก็บนะครับไอเทมต่างๆนะครับนะไปเรื่อยๆนะครับเพื่อเพิ่มคะแนนให้กับตัวเองเพิ่มพลังชีวิตให้กับตัวเองถูกไหมครับแล้วในขณะเดียวกันนะครับก็ต้องหาทางออกไปด้วยว่าเมื่อเก็บไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยถ้าหมดล่ะเลี้ยวซ้ายไปเก็บแต้มไปแล้วถ้าเกิดทางเนี้ยไม่มีแต้มให้เก็บแล้วจะไปทางไหนดีนั่นไงไปเจอแล้วครับไปเจอไอเทมดีแล้วนะครับแต่ทันใดนั้นเนี่ยก็มีคู่แข่งมาอีกมีศัตรูมาอีกนะครับนะก็ต้องดูด้วยว่าศัตรูเนี่ยจะทำร้ายเราหรือเปล่านะครับนะต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ว่าเอ๊ะศัตรูเนี้ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นเกมต่อไปได้หรือเราจะ game over นะครับนะเรานอกจากจะพยายามเก็บแต้มแล้วเนี่ยจากไอเทมต่างๆแล้วเนี่ยยังต้องพยายามหนีศัตรูด้วยนะครับ แต่มันก็จะมีไอเทมนะครับที่เป็นไอเทมที่ป้องกันตัวเองอาจจะทำให้ตัวเองมีพลังมากขึ้นทำให้ต่อสู้กับศัตรูได้เห็นไหมครับนะแต่บางทีเนี่ยศัตรูเองเนี่ยหรือคู่แข่งเองเนี่ยก็เจอไอเทมที่ปกป้องตัวเองเช่นกันนะครับก็สู้กันไปสู้กันมาแบบนี้ครับนักเรียนจะเห็นว่าในเกม Pac-Man เนี่ยที่ครูให้นักเรียนได้ดูเนี่ยนะครับในวิธีการเล่นแล้วก็ตัวอย่างของตัวละครในเกม Pac-Man เนี่ยทั้งสองตัวที่เล่นกันไปเล่นกันมาสู้กันไปสู้กันมาเนี่ยนะครับแข่งกันในเขาวงกตเนี่ยนะครับเพื่อพยายามเป็นฝ่ายที่เป็นผู้ชนะเนี่ยนะครับนักเรียนจะเห็นว่ามีรายละเอียดต่างๆเยอะแยะมากมายเลยลักษณะของตัวเกมเองของพื้นที่เองนะครับที่เป็นเขาวงกตเนี่ยก็มีรอยหยักที่ไม่เหมือนกันนะครับมีรอยหยักทางซ้ายรอยหยักทางขวาอาจจะมีเหมือนกันบ้างไม่เหมือนกันบ้างนะครับนะแล้วก็ตัวไอเทมก็จะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันบางครั้งเป็นผลไม้บางครั้งเป็นขนมเป็นเบเกอรี่เห็นไหมครับแล้วก็ตัวไอเทมนะครับที่จะมาเพิ่มพลังให้กับตัวแพ็กแมนพระเอกของเรานะครับก็มีลักษณะที่แตกต่างกันไปแล้วแต่ช่วงเวลาแล้วแต่โอกาสถูกไหมครับนักเรียนจะเห็นว่าข้อมูลของการเล่นเกมแพ็กแมนเนี่ยจะมีรายละเอียดเยอะแยะไปหมดเลยแต่ถ้าเกิดเราลองดูดีๆลองใช้ทักษะแนวคิดเชิงนามธรรมหรือ abstraction เนี่ยนะครับในการคัดแยกข้อมูลเฉพาะที่จำเป็นเพื่อทำความเข้าใจว่าเกม Pac-Man เนี้ยเล่นยังไง นะครับแล้วก็หัวใจของเกม Pac-Man เนี้ยมันคืออะไรเราจะเห็นว่าเกม Pac-Man เนี้ยก็คือ เจ้าตัวพระเอกของเราเนี่ยต้องหาทางออกจากเขาวงกตให้ได้ถูกไหมครับโดยการเก็บนะครับไอเทมต่างๆให้ได้มากที่สุด สองก็คือต้องพยายามหนีศัตรูคู่แข่งใช่ไหมครับถ้าเขามีพละพลังพละกำลังมี power เหนือกว่านะครับนะครับมีพลังมากกว่าเรานะครับในขณะที่เราเป็นปกตินะครับ สามก็คือว่าเราต้องพยายามเก็บไอเทมนะครับหรือพยายามเก็บสิ่งที่จะช่วยให้เราเนี่ยมีพละกำลังแข็งแกร่งเพื่อต่อสู้กับศัตรูของเราให้ได้นะครับถ้าเกิดเราตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกเช่นสีของเขาวงกตจำเป็นไหมครับไม่จำเป็นใช่ไหมครับไม่เกี่ยวข้องกับการแพ้ชนะของเราใช่ไหมครับหรือเอ่อ ลักษณะพื้นผิวของเขาวงกตที่เราเดินไปจำเป็นไหมครับก็ไม่จำเป็นใช่ไหมครับเพราะไม่เกี่ยวข้องกับ item หรือไม่เกี่ยวข้องกับการแพ้ชนะของเราถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกม Pac-Man ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเกมนะครับเราลองดูตัวไปด้วยก็ได้ว่า ในเกมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลสำคัญของเกมเนี่ยมีอะไรบ้างอาจจะทำให้เราสามารถเล่นเกมได้ ชนะได้ง่ายขึ้นหรือมีประสิทธิภาพในการเล่นเกมนั้นมากขึ้น ด้วยนะครับลองมีตัวอย่างอีกเกมหนึ่งครับนักเรียน นักเรียนลองมาดูอีกเกมนึงนะครับนักเรียนรู้จักเกมนี้ไหมครับ เจ้านกขี้โกรธครับ Angry Bird นะครับเจ้านกโกรธง่ายนะครับจริงๆแล้วเนี่ย Angry Bird เขามี story มีเรื่องของเขานะครับมีเจ้าหมูตัวเขียวเนี่ยมาทำให้เขาโกรธนะครับเพราะฉะนั้นเขาจึงต้องเป็นนกโกรธนะที่โกรธง่ายต้องโวยวายนะครับเราลองมาดูกันครับว่า Angry Bird เนี่ยลักษณะของเกมเป็นยังไงสำหรับนักเรียนที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ เอาละครับนักเรียน นักเรียนเห็นลักษณะของการเล่นเกม Angry Bird นะครับหนึ่งนาทีนั้นน่าจะพอเห็นรูปแบบได้บ้างนะครับว่าเกม Angry Bird เนี่ยเล่นยังไงตัวละครมีอะไรบ้างนักเรียนเห็นนกกี่ตัวครับที่เป็นพระเอกนะครับเฉพาะที่เป็นพระเอกของเรานะครับเห็นไหมเราเริ่มฝึกทักษะแนวคิดเชิงนามธรรมแล้วใช่ไหมครับเอาเฉพาะข้อมูลที่จำเป็นนะครับเฉพาะที่เป็นพระเอกของเรานักเรียนจะเห็นนะครับลองย้อนไปดูในเกมนะครับนักเรียนจะเห็นว่ามีนกทั้งหมดเนี่ยอยู่สามตัวใช่ไหมครับเจ้าตัวแรกนักเรียนลองดูนะครับเจ้านกตัวแรกคือเจ้า Red Bird นะครับก็คือนกตัวสีแดงที่เป็นพระเอกของเราเนี่ยโมโหแล้วนะครับจะต้องโจมตีคู่ต่อสู้โดยการยิงตัวเองไปนะครับยิงอาวุธไปนะครับเพื่อไปทลายนะครับเกาะกำบังของคู่ต่อสู้ให้ได้ยิงไปลักษณะเหมือน projectile เห็นไหมครับเห็นไหมมีวิชาฟิสิกส์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเห็นไหมครับยิงไปให้ถึงให้ได้เพราะฉะนั้นในฐานะผู้เล่นเนี่ยเราก็ต้องพยายามที่จะบังคับหรือควบคุมให้เจ้านกตัวสีแดงเนี่ยนะครับสามารถยิงไปโดนคู่ต่อเกาะกำบังของคู่ต่อสู้ให้ได้ถูกไหมครับเจ้านกตัวสีฟ้าก็เหมือนกัน นะครับเห็นไหมครับถึงแม้เจ้านกจะเปลี่ยนสีไป ภารกิจของเจ้านกเนี่ยก็คือเหมือนเดิมต้องพยายามทำลายเกาะกำบังของคู่ต่อสู้ที่มาทำร้ายเราให้ได้นะครับเจ้านกตัวสีเหลืองก็เหมือนกันครับเจ้าชักเบิร์ดก็เหมือนกันนะครับถึงแม้สภาพแวดล้อมจะเปลี่ยนไปนักเรียนสังเกตเห็นไหมครับว่าในเกม Angry Bird เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจ้านกตัวสีแดงเจ้านกตัวสีฟ้าหรือเจ้านกตัวสีเหลืองเนี่ยนะครับ ฉากเปลี่ยนไปเป็นทะเลบ้างเป็นหมู่เกาะเป็นสสนามหญ้าบ้างมีหญ้ามีทรายมีอิฐต่างๆมีพรรคพวกต่างๆมีเรือมีน้ำเห็นไหมครับทั้งหมดคือข้อมูลถูกไหมครับนักเรียนทั้งหมดคือข้อมูลที่มีอยู่ในเกม Angry Bird แต่ถามว่าสิ่งที่นักเรียนจำเป็นต้องทำความเข้าใจเพื่อที่จะเล่นเกมนี้ให้ชนะจริงๆเนี่ยเกี่ยวข้องกับทรายไหมครับเกี่ยวข้องกับน้ำเกี่ยวข้องกับหญ้าไหมครับไม่น่าจะเกี่ยวข้องถูกไหมครับสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เพิ่มความน่าสนใจให้กับเรานะครับให้เรามีสุนทรียภาพมากยิ่งขึ้นถูกไหมครับให้เราสนุกมากยิ่งขึ้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์ของเกมนี้เนี่ยถ้านักเรียนใช้ทักษะแนวคิดเชิงนามธรรมในการที่จะแยกข้อมูลที่จำเป็นออกมาเพื่อที่จะเล่นเกมนี้ให้ชนะให้ได้เนี่ยนักเรียนจะมองเห็นว่าวิธีการก็คือเราจะทำยังไงจะจะคำนวณยังไงดูทิศทางยังไงให้สามารถยิงวัตถุไปให้ตกลงไปในพื้นที่ของคู่ต่อสู้ให้ได้ถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นเจ้านกสีแดงเจ้านกสีฟ้าหรือเจ้านกสีเหลืองก็มีลักษณะวิธีการต่อสู้คล้ายๆกันถูกไหมครับเห็นไหมครับถ้าเรามีทักษะการคิดเชิงนามธรรมหรือ abstraction ก็คือการคัดแยกข้อมูลที่จำเป็นออกจากรายละเอียดต่างๆที่อาจจะไม่จำเป็นนะครับซึ่งมีอยู่เยอะไปหมดเลยเนี่ยอาจจะทำให้เราสามารถแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นมองเห็นปัญหาได้ชัดขึ้นนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาได้อย่างดีมีประสิทธิภาพวิธีการของเราก็จะเป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ จากทั้งหมดที่ได้กล่าวมานะครับรวมถึงการเล่นเกมนะครับทั้งสองเกมที่ครูเอามาเป็นตัวอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Pac-Man หรือเกม Angry Birds นะครับถ้าเราพูดเชื่อมโยงถึงทักษะแนวคิดเชิงนามธรรมนะครับเราจะเห็นได้ว่ายกตัวอย่างเช่นเกม Pac-Man เนี่ยนะครับนักเรียนเนี่ยอาจจะตัดรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆออกไปเหลือแต่เจ้าตารางที่เป็นเขาวงกตแล้วก็ดูจากตารางตรงนั้นเนี่ยนะครับว่าเป็นข้อมูลที่จำเป็นนะครับในการที่เราจะต้อง ควบคุมเจ้า Pac-Man พระเอกของเราเนี่ยนะครับให้เดินไปตามตารางให้ดีที่สุดเก็บไอเทมให้ได้มากที่สุดแล้วหลบหนีศัตรูให้ได้ดีที่สุดนะครับนั่นก็เป็นข้อมูลที่จำเป็นนะครับส่วนสีของกำแพงต่างๆเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นก็ตัดออกไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับอีกเกมหนึ่งคือเกม Angry Birds ที่ครูเปิดให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับนักเรียนก็จะเห็นว่าข้อมูลที่จำเป็นคือวิถีในการยิงถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นเจ้านกสีแดงนกสีฟ้าหรือเจ้านกสีเหลืองนะครับสิ่งที่สำคัญคือวิถีในการยิงนะครับนะอาวุธไปโดนเจ้าศัตรูนะครับว่าจะยิงยังไงให้สามารถได้แต้มให้มากที่สุดสามารถทลายเกราะป้องกันของศัตรูให้ได้นั่นก็คือข้อมูลที่จำเป็นถูกไหมครับส่วนเรื่องอื่นๆเช่นท้องฟ้าใบหญ้า ทะเล หรือแม้กระทั่งลูกสมุนเจ้านกตัวเล็กๆน้อยๆที่มีอยู่รอบๆเจ้านกที่เป็นตัวละครของเราเนี่ยก็อาจจะไม่จำเป็นถูกไหมครับ ถ้านักเรียนมีทักษะแนวคิดเชิงนามธรรมนะครับ นักเรียนก็จะสามารถเล่นเกมได้อย่างสนุกสนาน และก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ วิธีการเหล่านี้นะครับสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวันด้วยเช่นกันนะครับ เวลานักเรียนเกิดปัญหาในชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในการเรียนวิชาอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือแม้กระทั่งปัญหาในชีวิตของเราชีวิตจริงประจำวันนะครับ เวลาเราไปเจอปัญหาอย่างเราคาดคิดไม่ถึงนะครับ สิ่งแรกนะครับก็คือการตั้งสติแล้วก็ลองดูว่าข้อมูลไหนบ้างครับที่เป็นข้อมูลที่จำเป็นที่เราจะหยิบมาแก้ปัญหาได้ ส่วนข้อมูลไหนที่ไม่จำเป็นเนี่ยเราก็ไม่ต้องนำมาคิดให้มันหนักสมองเปล่าๆถูกไหมครับ และนั่นก็เป็นตัวอย่างง่ายๆในชีวิตประจำวันนะครับที่เกี่ยวข้องกับทักษะแนวคิดเชิงนามธรรมนั่นเองนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือ สี่ ทักษะนะครับ คาบเรียนนี้เป็นคาบเรียนที่ สาม แล้วใช่ไหมครับ ทั้งหมดนี้คือ สี่ ทักษะที่เกี่ยวข้องกับแนวคิดเชิงคำนวณ หรือ computational thinking นะครับ เรามาทบทวนอีกทีนะครับ ทักษะแรกก็คือขั้นตอนวิธีหรือ อัลกอริทึม นั่นหมายความว่าเราจำเป็นจะต้องคิดแก้ปัญหาต่างๆ อย่างเป็นขั้นเป็นตอน และวิธีการแก้ปัญหาของเราเนี่ยก็จะเป็นระบบมากยิ่งขึ้น ผิดพลาดตรงไหนเราจะได้กลับไปแก้ให้ถูกจุดถูกไหมครับทักษะที่สองก็คือในเรื่องของการแยกส่วนประกอบและการย่อยปัญหาหรือ decomposition ก็คือเวลาเราเห็นปัญหาแล้วเนี่ยเราอย่าไปมองมันเป็นปัญหาใหญ่ครับนักเรียน เราลองแยกเป็นส่วนย่อยๆออกมา จากหินก้อนใหญ่ๆเนี่ยแตกออกมาเป็นหินก้อนย่อยๆ เราจะได้แบกได้ง่ายขึ้นถูกไหมครับ แล้วปัญหานั้นก็จะถูกแก้ได้ง่ายขึ้น ทีละนิดทีละหน่อย ทีละนิดทีละหน่อย จนกระทั่งสุดท้ายแล้วปัญหาก็หมดไปจากชีวิตเรานะครับ ทักษะที่สามคือทักษะของการหารูปแบบหรือ pattern recognition การหารูปแบบก็เป็นการหารูปแบบทั้งรูปแบบของปัญหาคืออะไร เราต้องมองให้เห็นรูปแบบของมันนะครับ รวมไปถึงเมื่อเรามองเห็นรูปแบบของปัญหาแล้ว เรามองเห็นรูปแบบของวิธีการแก้ปัญหาหรือไม่ ถ้าเรามองเห็นรูปแบบวิธีการแก้ปัญหาแล้ว รับรองว่าง่ายมากครับ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรเนี่ย เราสามารถที่จะนำรูปแบบในอดีตมาปรับประยุกต์ใช้ในปัจจุบันได้ ถึงแม้ว่าปัญหาที่เจอณปัจจุบันเนี่ยจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาใหม่ก็ตาม ถ้าเราตั้งสติดีๆ ลองมองว่าปัญหาเนี้ย เอ๊ะ มีรูปแบบคล้ายๆกับเมื่อก่อนที่เราเคยแก้สำเร็จแล้วหรือไม่ เราอาจจะเอารูปแบบการแก้ปัญหาในอดีตเนี่ยเอามาแก้กับปัญหาที่เพิ่งเกิดขึ้นในปัจจุบันก็ได้นะครับ แล้วจะทำให้เราสามารถแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วสุดท้ายที่เราเพิ่งจบลงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ในคาบเรียนที่สามนี้นะครับ ก็คือทักษะแนวคิดเชิงนามธรรมหรือ abstraction ก็คือการคัดแยกข้อมูลเท่าที่จำเป็นนะครับ เอามาใช้ในการแก้ปัญหานั่นเองนะครับ แล้วจัดการข้อมูลที่ไม่จำเป็นออกไปรายละเอียดของข้อมูลมีเยอะแยะครับ รอบตัวเราครับนักเรียนใช้เฉพาะข้อมูลที่จำเป็นเท่านั้นในการแก้ปัญหา แล้วถ้านักเรียนนะครับ ฝึกทักษะทั้ง สี่ ทักษะนี้นะครับ นักเรียนก็จะเป็นผู้เรียนที่มีทักษะแนวคิดเชิงคำนวณ มีทักษะ computational thinking แล้วทั้งหมดนี้ก็จะนำไปใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตการเรียน รวมถึงชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับ แล้วในบทต่อไปในคาบเรียนหน้านะครับ เราจะขึ้นบทใหม่แล้วนะครับ นักเรียนขึ้นบทใหม่ในเรื่องของขั้นตอนวิธีแล้วการแก้ปัญหานะครับ สุดท้ายวันนี้นะครับ ครูขอฝากคำถามชวนคิดไว้นะครับ คำถามชวนคิดของครูในวันนี้นะครับ จะเกี่ยวข้องไหนๆเราเอาเกมมาแล้วใช่ไหมครับ ครูมีคำถามชวนคิดเกี่ยวกับการ์ตูนครับนักเรียน นักเรียนเคยดูเรื่องโดราเอมอนไหมครับ โดราเอมอนมีของวิเศษมากมายเลยใช่ไหมครับ ของวิเศษอย่างหนึ่งที่โดราเอมอนใช้ประจำเลยคืออะไรครับ เห็นตามรูปใช่ไหมครับ คือประตูไปที่ไหนก็ได้นะครับ นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าประตูไปที่ไหนก็ได้เนี่ยสามารถเปิดไปที่ขั้วโลกไหนก็ได้ ดำน้ำลงไปก็ได้ ออกไปในอากาศก็ได้ใช่ไหมครับคำถามของครูให้นักเรียนชวนคิดนะครับ ไหนๆเรามีทักษะครบ สี่ ทักษะแล้วใช่ไหมครับคำถามก็คือถ้านักเรียนใช้ทักษะแนวคิดเชิงคำนวณ หรือ computational thinking เนี่ยนะครับ ในการอธิบายว่าวิธีการหรือรูปแบบการใช้งานของประตูไปไหนก็ได้ของโดเรมอนเนี่ย เป็นยังไง นักเรียนจะอธิบายได้ไหมครับ นักเรียนสามารถมองหารูปแบบของประตูไปไหนก็ได้เจอไหมครับ นักเรียนสามารถสร้างแบบจำลองของประตูไปไหนก็ได้ได้ไหมครับ และนักเรียนจะสามารถอธิบายทีละขั้นทีละตอนให้เป็นขั้นเป็นตอนได้ไหมครับ นักเรียนลองคิดและลองทำคำถามทบทวนชวนคิดนี้ดูนะครับ ขอให้นักเรียนมีความสุขนะครับกับการใช้ทักษะแนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วเรามาพบกันในคาบเรียนที่สี่นะครับในบทต่อไปครับ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน